และที่สำคัญวันนี้เรามีผู้โชคดีนะคะที่จะได้ขึ้นมาสนุกกับคุณตั้มบนเวทีแห่งนี้
ครับ
เพราะว่าเขาเป็นลูกค้าของ Unilever ของเราค่ะ วันนี้ซื้อผลิตภัณฑ์กับเรานะคะมูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ครับผม
นะคะเราก็จะเขียนรายชื่อใส่เข้าไปในกล่องนี้ค่ะและจะให้ทุกท่านขึ้นมาร่วมสนุกในการเล่นเกมกับเรา
ในกล่องนี้ ว้าว จัดไปเลยฮะ
แต่ว่าเราจะหาผู้โชคดีเพียงแค่ หก ท่านเท่านั้นค่ะ
หกท่าน
เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้นั่งกันอยู่เยอะมากใครจะเป็นผู้โชคดีท่านแรกเชิญคุณตั้มจับเลยค่ะ เอวด้วยได้ไหมคะตอนจับเออนิดนึงนิดนึงเออพอแล้วค่ะพอแล้ว
พี่มันใช้มือไม่เหรอไม่เกี่ยวอะไรกับเอวอะ
คุณเป็นคนเอวดี
อ่ะ
ผู้โชคดีท่านแรกของเรา
คุณ
คุณ
น้ำผึ้งครับผม
คุณน้ำผึ้งค่ะ
เชิญคุณน้ำผึ้งฮะ
อยู่ไหมคะ
โอ้โห
อ๋อเชิญค่ะมาเดี๋ยวบอกกติกาทีเดียวเลย เดี๋ยวเราจับทีละท่านเล่นทีละท่านเลยคุณน้ำผึ้งให้ถ่ายวิดีโอก่อนก็ได้ค่ะ
คนต่อไปคือคุณอุศนีสุวรรณเวชครับผม
คุณอุศนีเชิญค่ะ
มา
มาคุณอุศนีก่อนเลยท่านแรกมาค่ะขึ้นมาเลยค่ะ
คนต่อไป อ๋อทีละคนเหรอพี่
ใช่ค่ะทีละคนแล้วกันโอเคค่ะมาค่ะคุณอุศนีเดี๋ยวให้พี่น้ำผึ้งถ่ายวิดีโอก่อนโอเคได้ค่ะ
โอเค
เดี๋ยวเราจะมาบอกกติกาการเล่นเกมในครั้งนี้นะคะคุณตั้ม
ยังไง
กติกาเกมนะคะช่วงนี้นอกจากเป็นช่วงเทศกาลตรุษจีน
ครับ
เดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนแห่งความรักด้วย
จ้ะ
รักใครชอบใครก็ซื้อผลิตภัณฑ์จาก Unilever ให้เขาไป
ถูกต้อง
และเราก็มีความรักดีๆมาบอกต่อเพราะฉะนั้นเราจะให้เล่นเกมคล้ายๆเกมเป่ายิงฉุบแต่เราจะไม่เป่ากรรไกรค้อนกระดาษเราจะเป่าด้วยท่า
ครับ
mini heart ท่าแรกค่ะท่า mini heart แบบนี้ อ่านี่นะคะคุณพี่
mini heart นะ
ท่าที่สองค่ะท่า mini heart แบบหัวใจใหญ่ และท่าที่สามเป็น mini heart แบบ Korea 사랑해 요
สลังเฮ โอเค
ทีนี้ใช่ค่ะเอาทวนใหม่นะคะท่าที่หนึ่ง ท่าที่สองและ사랑해요
โอเค
เดี๋ยวเราจะให้หันหลังชนกันค่ะมาตรงกลางเวทีเลยค่ะหันหลังเดี๋ยวทุกท่านจะช่วยกันนับหนึ่งสองสามแล้วหันมาด้านหน้า
พี่มาทางนี้โอเค ให้ตรงกัน
ให้ตรงกันค่ะพร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะโอเคค่ะถ้าพร้อมแล้วทุกท่านช่วยกันนับหน่อยค่ะหนึ่งสองเตรียมกันหรือเปล่าคะ
ไม่เตรียมไม่เตรียม
ฮะคุยกันก่อนนะหนึ่งสองสาม เย้
จิตใจตรงกัน
เพราะ
ผูกพันรักใหม่
เพราะฉะนั้นเรามี gift set จาก Unilever มอบให้ค่ะ
อุ้ย
ให้คุณตั้มเป็นคนมอบเลย
ได้ของดีไปเลย
ขออนุญาตตรงกลางเลยค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ใจตรงกันค่ะ
อุ๊ยผมแอบส่องแล้วของดี
<laughs> อ่ะพี่น้ำผึ้งพร้อมไหมคะ
ครับ
อ๋อโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวขอ
อ๋อมี
ได้ไหมได้ไหมงั้นจับท่านต่อไปก่อนแล้วกันนะคะ
ครับจับท่านต่อไปเลย
ไม่ขึ้นเดี๋ยวหนูเล่นเองแล้วนะ อ่ะ ท่านต่อไปนะคะคือคุณ
คุณปริยาพรอนันตสิทธิสกุลฮะ
เย้ โชคดีมากๆแล้วก็นั่งอยู่กับเราตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วด้วยนะคะสามท่าเหมือนกันนะคะถ้าชนะจะได้
โอเค
gift set ชุดใหญ่ไป
เออ
ถ้าแพ้ได้ใจตั้มไปเลย
เอาแบบไม่นัดกันเลยนะเอาแบบไม่ไม่นัดไม่นัดนะไม่นัดไม่นัดไม่นัดกัน
ไม่นัดนะ ห้ามนัดนะ เออห้ามนัดนะโอเคนะคะอะไรนะเมื่อกี้ยังไงนะคะ
ไม่นัดกันคือเอาวัดใจกันล้วนๆดูดีๆว่าผมจะทำอะไรเออ
เออวัดใจกันนะ อ่าโอเคทุกท่านช่วยกันนับนะคะหนึ่งสองสาม เย้
เฮ้ย คุณพี่คุณพี่รู้ได้ไงอะ
คุณพระมากค่ะ
คุยได้ของดีอีกแล้วคุณพี่อิจฉาจังเลย
คุณนี่สุดยอดจริงๆเลยนะคะใจตรงกันเอารางวัลไปเลยจ้า
ยอดเลยเอาเอา
ลูกค้าดูท่าทางดีใจมากเลยนะคะ
เก่งมากคุณพี่
หน้ายิ้มหรือหน้านิ่งหน้าเหมือนกันเลย
เออเก่งเลยคุณพี่
เก่งค่ะอ่ะท่านต่อไปค่ะ
ท่านต่อไปฮะ
ท่านที่สี่ค่ะ ใครจะเป็นผู้โชคดี
เขาคนนั้นก็คือ
ผู้โชคดีของเราค่ะท่านที่สี่คือคุณ
วันนี้นะฮะเขามีชื่อเป็นจีนๆด้วยนะเป็นธีมงานเราเลย
ใช่ค่ะ คำเดียวเลย
ขอเชิญคุณหลินนะฮะ
คุณหลินค่ะ เชิญค่ะ อ่ะ มีสามท่านะคะท่าที่หนึ่งท่าที่สองและก็ท่าที่สาม
อะไรนะ อ่า
อ่ะคุณตั้ม
มามามาไกลไหมครับมาไกลไหม ไกลเนาะโอเค
เออโอเคไหมคะพี่คะพี่หลินโอเคไหมคะ พร้อมนะคะทุกท่านช่วยกันนับเร็วหนึ่ง ลุ้นลุ้นพี่หลินมากเลยนะ หนึ่งสองสามเฮ้ย เย้
เฮ้ย พี่หลินก็เก่ง ทำไมคนทายใจผมถูกหมดผมงงมากเลยนะ
คุณน่ะเก่งด้วยนะทายใจลูกค้าถูก
เอ้ยเอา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 มามามา
เก่งด้วย
ของดีเราก็อยากให้ไง
คุณตั้มเก่งด้วยแล้วก็เนียนด้วยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่เป็นลูกค้ายูนิลิเวอร์ทั้งทีเราตั้งใจจะแจกให้จริงๆ
ครับ
ท่านที่ห้าค่ะ ผู้โชคดีท่านที่ห้าของเราก็คือ
เอาซ้ำ
อุ๊ย
ซ้ำ
ซ้ำค่ะ คุณปิยพรช็อปไปเท่าไหร่คะ อ่ะมาค่ะท่านที่ห้าค่ะ
ได้แก่คุณ โอครับผม
คุณโอ ยินดีด้วยค่ะ เชิญค่ะ เขามาแก๊งเดียวกันแฟนคลับคุณทั้งนั้นเลย อ่ามาคุณโอค่ะ
คุณโอใช่ไหม
เรามีสามท่านะคะคุณโอ
ครับ จำได้ใช่ไหมเขามี
เรามีสามท่านะคะ
เออ
ท่าไหนบ้างนะคะ
ผมก็จำไม่ค่อยได้ท่าไหนนะ
นะคะมีหนึ่ง
พี่เขาทวน
มีสองมีสามนะคะ มีหนึ่ง
เจ๊บอกว่าจำไม่ได้
มีสองมีสามนะคะ โอเคค่ะหันหลังชนกันค่ะพร้อมแล้วหนึ่งสองสามและสลัดเฮโย
เก่งจริงเลยครับ
พี่โอคะ
คุณพี่
ลุ้นกับพี่โอมากเลยค่ะ
ผมอยากรู้ว่าจะมีใครผิดไหม
ถ้าพี่โอผิดเมื่อกี้จะฮามากเลยค่ะ
คุณโอ๋ว่าไม่อยากยกแขนน่ะ
อ๋ออ๋อใส่เสื้อกุดมาแม่คุณตั้มก็ช่างเลือกท่าให้นะคะ โอเคค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
อ่าท่านที่หกค่ะ
เดี๋ยวเราต้องวนกลับมาคุณน้ำผึ้งต่อถูกไหม
ใช่ค่ะ ตอนนี้เมมเต็มแล้วค่ะพี่น้ำผึ้ง
รอเมมเขาเต็มอ่ะเขาถึงขึ้นอ่ะ คนต่อไป คุณ ชานิดาจันแจ
เย้
ม
อุ้ย กราบขอบพระคุณสำหรับพัดลมอันนี้ให้คุณตั้มนะคะ
โอ้โห สองพันสี่เลิศ ของดี
เย็นมากค่ะ อ่า
ไม่ต้องอายไม่ต้องอาย ไม่ต้องเขิน
ไม่ต้องผิดไม่ไม่ผิดไม่ผิดดูใหม่พี่จ๋า
จะ อย่าไปเขินขึ้นมาบนเวทีอย่าทำตัวแบบใจเย็นๆ
อย่าไปเขินนะ เออมีสามท่าอย่าไปเขิน
เออ
หนึ่งสองสามและ โอ้ยเมื่อกี้ซ้อมเมื่อกี้ซ้อมเมื่อกี้ซ้อม
ฮะ
เมื่อกี้ซ้อมเมื่อกี้ซ้อม
มือนี่จะ
เมื่อกี้อุตส่าห์บอกอย่าไปผิดนะอย่าไปผิดนะ
เก่งจนจะเป็นชายน้อยอยู่แล้วเมื่อกี้เก่งจนจะเป็นชายน้อยตะคริวขึ้นแล้ว
เมื่อกี้เมื่อกี้ถือว่าซ้อมไหม
ซ้อมใหญ่ซ้อมใหญ่
อ่ะซ้อมซ้อมซ้อม
ทำใจเย็นๆ
เอาใหม่นะ
ทำใจเย็นๆ
เออชายน้อยแล้วสักพักนะคะปากเบี้ยวด้วย ทุกคนพร้อมนะคะเมื่อกี้ซ้อมใหญ่ค่ะหนึ่งสองสามและ เย้
เออ โอ้โห อุตส่าห์ใส่ชุดมาแมทเถอะ
ยินดีด้วยนะคะ งานพี่น้ำผึ้งเป็นท่านแรกนะคะเราจะไม่บอกเลยค่ะว่าท่านั้นท่าอะไร
ได้ พี่น้ำผึ้งนี่วัดดวงเลยไหม
พี่น้ำผึ้งวัดดวงเลยเอาไหมคะ วัดดวงเลยไหม
เราก็ไม่ได้บอกสักคนอยู่แล้วไง
ไม่ได้บอกเลย
ใช่ไหม
อยู่ที่ดวงล้วนๆเราเป็นแฟนคลับเขาเราใจตรงกันค่ะ
ฮะ มาไกลค่าแท็กซี่หกร้อยแล้ว
อุ้ย มีขู่ด้วย
โอเคเดี๋ยวจัดให้
อา
เดี๋ยวจัด่ให้
พร้อมนะคะทุกท่านหนึ่งสองสามและ เอ
เย้ สวยงาม
คุ้มกับค่าแท็กซี่หกร้อยบาทแล้วค่ะ
ในถุงเนี่ยเกินแน่นอน แน่นๆเลย
ยินดีด้วยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ โอ้ยได้รางวัลทุกคนเลย
ผู้โชคดีของเรานะคะใช่แล้วค่ะและแน่นอนค่ะวันนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะผู้บริหารที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะให้กับแฟนคลับแล้วก็ลูกค้าจากทาง
ครับ
makro ทุกท่านด้วยค่ะโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญคุณอารีวัชรพาน Store General Manager และคุณสิริสุข คุณกาญจนานะคะคุณอุศนีคุณปิยาพรค่ะคุณศิรดาเชิญค่ะอ่ะท่านแรกนะคะคุณชนิดาเชิญค่ะ และโอกาสนี้ค่ะขอเรียนเชิญคุณวิชวินเดี๋ยวสกุลเรียนเชิญทั้งสองท่านอยู่บนเวทีก่อนนะคะ นะคะและเช่นเดียวกันค่ะทาง makro ก็มีดอกไม้นะคะมาแสดงความขอบคุณนะคะที่ทาง Unilever ของเรานะคะให้การสนับสนุนในการจัดกิจกรรมดีๆในครั้งนี้ด้วยค่ะคุณตั้มเข้าเฟรมมาด้วยค่ะคุณตั้มยืนติดอ่าโอเค โอเคค่ะเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้คุณตั้มขยับมาอยู่ตรงกลางโอเคค่ะถ่ายรูปร่วมกับผู้บริหารนะคะจากทาง Unilever และทาง makro กันด้วยนะคะ ผู้โชคดีที่ได้ถ่ายภาพร่วมกับศิลปินนะคะคุณตั้มค่ะเรียนเชิญด้านข้างเวทีได้เลยค่ะ ผู้โชคดีที่ซื้อผลิตภัณฑ์กับเรานะคะครบห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะได้ถ่ายภาพกับคุณตั้มนะคะเรียนเชิญด้านข้างเลยค่ะ ขอบพระคุณผู้บริหารนะคะทั้งจากทาง Unilever นะคะและจากทาง makro สาขาศรีนครินทร์ด้วยนะคะ
ด้านนี้เลยครับเชิญด้านนี้นะครับ
เอาละค่ะผู้โชคดีของเรานะคะเรียนเชิญเลยค่ะเดี๋ยวเราจะทำการถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีแห่งนี้นะคะ